เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับผมในงวดที่ผ่านมานะครับ วันที่ 12 ที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็เข้าไปที่เต็มๆนะครับเนาะก็คือนะครับในสูตรหลักของเราในชุดนี้นะครับ ที่เรานำเสนอเพื่อนในคลิปล่าสุดนะครับ ก็ไปที่นี่นะครับเนาะ30 คู่นะครับเราจับออกมาเป็นเลขทั้งหมดนี่นะครับ 12 คู่นะครับ 12 คู่ แล้วก็ไปที่ 10 คู่เด็ดนะครับ ก็เข้าไปที่คู่ 88 นะครับ เด่น 8 วิ่ง 8 นะครับเด่น 8 วิ่ง 8 มาที่ 88 นะครับมาที่ 88 นะ ครับเด่น 8 วิ่ง 8 แต่ว่าจับคู่กันมา 81 82 83 ไม่มามา 88 ตัวที่มานะครับก็คือ 01 ตัวที่มาก็คือ 01 นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่านะครับเราจับไปที่ 8 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเราก็เข้าไปที่คู่ 88 ในชุดนี้คือเป็นสูตรหลักของเรานะครับเนาะนะครับ แต่ว่าสูตรนะครับที่เป็นสูตร เลขล่างนะครับ สูตรเลขล่างก็คือสูตรนี้นะครับ ก็ไม่มาล่างสักทีนะครับก็เป็นเข้ากับจับเป็นบนล่างนะจับเป็นบนล่างนะครับเนาะในชุดนี้นะครับ จับมาทั้งหมด 31 คู่นะครับ 31 คู่ก็เข้าไปที่คู่ 88 คู่ชุดนี้นะครับเนาะเข้าไปที่คู่นี้เลย 88 ครับ เข้าไปที่ชุดนี้คู่นี้เลย 88 นะครับเลขออกไปที่ 188 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ ชุดนี้ 31 คู่เข้าไปที่คู่ 88 ออกไปที่คู่บนนะครับ คู่บนนะครับ 31 คู่นะครับ แล้วนะครับเนาะเข้าจับโดยแต้มนะครับ เอาแต้ม สูตรที่ 3 นี่มาจับนะครับ ก็เข้าไปที่แต้ม 6 นะครับ เข้าไปที่แต้ม 6 88 นะครับ 88 เข้าแต้ม 6 เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ แต้มนะครับ แล้วก็ได้ไปที่ 23 คู่นะครับ 23 คู่นะครับ ตัวเข้าแต้มสีนะครับ ก็ได้ไปที่คู่ 88 เข้าไปที่คู่ 88 นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ เข้าเพิ่มตัวกลับมาอีก 2 ตัวก็คือ 2662 นะครับ 2882 นี่เป็นตัวเพิ่มนะครับ ก็เข้าไปที่คู่ 88 นะครับ ในชุดนี้นะครับ เด่น 0 กับ 9 เนาะ ถ้าเด่น 0 กับ 9 นะครับเนาะ ในชุดนี้มันไม่มี 0 นะครับ เลขมันเด่น 0 นะครับ เลขมันเด่น 0 กับ 1 นะครับ แล้วทีนี้มันบ่มี 0 เท่าก็เลยมาจับเป็นเพื่อนๆใหม่ในคลิปล่าสุดนี่ก็คือเป็นสูตรหลักของเรานะครับ ในชุดนี้นะครับ แต่มันก็มี0อยู่แต่ไม่มี 01 ก็จะเข้าไปที่คู่ 88 อีกนะครับเนาะ เอานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับเลขเด่นของเรานะครับ เด่น 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็เด่น 8 นะครับ ก็คือเลขมันชนกันมาเยอะนะครับเนาะนะครับเนี่ยครับ แล้วก็เข้าไปที่คู่ 88 เนาะเลขเด่นในตรงนี้ก็มาที่ 0 นะครับ ตรงกลางมา 0 นะครับ ในชุดพระเอกของเรามา 2 ตัวนะครับ 8 กับ 0 นะครับ ตัวนี้นะครับ 7890 ตัวนี้มา 8 กับ 0 นะครับ มา 8 กับ 0 ตัวนี้มา 0 นะครับ แต่ 2 ตัวนี้มา 1 นะครับ 1 2 3 1 2 3 มา 1 นะครับ มา 1 0 นะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับใน งวดของวันจันทร์นะครับ เราก็จะไปลุยกันต่อเลยนะครับนะลุยกันต่อเลยนะครับสำหรับในชุดหลักของเราในสูตรหลักของเรานี่ก็เดินดีได้เกินนะครับนะเข้ามาที่คู่ 88 ทั้งหมดเลยนะครับเขาจับมา 39 คู่จับออกมาก็ได้ไปที่ 30 คู่นะครับ แล้วก็จับออกมาเป็น 12 คู่นะครับคู่เด่นนะครับ เอานะครับผมสำหรับ ในงวดวันที่15เราก็จะไปลุยกันต่อเลยนะครับ สำหรับในชุดนี้เนาะเราจะไปที่สูตรตัวนี้นะครับเนาะ เอาสูตรน้อยตัวนี้แหละนะครับก็คือเป็นสูตร ใน เลขล่างนะครับเนาะเป็นเลขล่าง ครับในชุดนี้นะครับ เนาะการเดินของตัวเลขในชุดนี้เดินดีมากนะครับอันนี้เป็นชุด2ตัวล่างแต่ว่ากับบนล่างนั่นแหละนะครับวางบนล่างเลยนะครับ เดี๋ยวก็จับคู่เด่นเหมือนเดิมนะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับในสูตรหลักสิบมี7ตัวหลักหน่วยมี6ตัวจับคู่กันเลยนะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับแต่ก่อนมันก็ยิงล่างนะครับ ยิงล่างนะครับแล้วก็มีสลับบน นะครับมายิงล่างนะครับสลับบน สลับบนนะครับแล้วก็ยิงล่างนะครับมีบนนะครับสลับบนนะครับบนล่างนะครับ ช่วงหลังมานี้นะครับก็เริ่มยิงบนแล้วนะครับนี่ยิงบนยาวเลยนะครับยาวเลย ยิงบนยาวเลยนะครับ จนมาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับออกไปงวดวันที่12ที่ผ่านมานี่เนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ไปที่คู่88นะครับ88นะครับคู่นี้ นะครับเต็มเต็มเลยนะครับเต็มเต็มนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับแล้วสำหรับในงวดนี้นะครับการประมวลผลมาแล้วนะครับในหลัก10ได้ไปที่013นะครับ5678 013 5678หลักหน่วย356 780 356 780นะครับในหลักหน่วยหลัก10กับหลักหน่วย2หลักนี้จับคู่กันเลยนะครับเอามาจับคู่กันเลยนะครับเนาะ นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับเอาไปจับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลย นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ42คู่นะครับ42คู่นะครับเนาะใน step ที่ผ่านมานะครับใน step ที่ผ่านมานะครับเราก็ใช้แต้มมาจับนะครับ ใช้แต้มนะครับแต้มมาจับสูตรที่2เอาแต้มจับแล้วก็ จัดเลยนะครับก็31คู่นะครับ เราก็จะไปที่แต้มนะครับแต้ม นี่ก็คือแต้มนะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี่เข้าบนล่างนะครับคุมบนล่างได้ดีนะครับแต้มนะครับ บนล่างเนาะนะครับแล้วก็นะครับในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่างนะครับ88เข้าแต้ม6 01เข้าแต้ม1งวดนี้นะครับได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิมนะครับ7890 1246ได้ตัวเดิมนะครับ แต้มรวมได้ตัวเดิมนะครับ789 7890 1246นะครับ7 8 9 0 1 2 4 6นะครับ จับเลยนะครับเนาะตัวไหนเข้าแต้มบ้างนะครับ 03ไม่มี3แต้มนะครับ05ก็ไม่มี5แต้ม ก็จะมี06ครับ06 6แต้ม07 7แต้ม08 8แต้ม00ก็มีนะครับ0แต้ม134แต้ม156แต้ม167แต้ม178แต้ม189แต้ม101แต้ม336แต้ม 358แต้ม369แต้ม370แต้ม381แต้ม303แต้มไม่มีนะครับ538แต้ม550แต้ม561แต้ม572แต้ม583แต้มไม่มี505แต้มไม่มี นะครับแล้วก็639แต้ม651แต้ม662แต้ม673แต้มไม่มี684แต้ม606แต้ม730แต้ม752แต้ม3แต้มไม่มี774แต้ม785แต้มไม่มี707แต้ม831แต้ม853แต้มไม่มี864แต้ม875แต้มไม่มี886แต้ม80ก็8แต้มเอานะครับได้กี่คู่นะครับ ได้กี่คู่นับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32เอางวดนี้ได้32คู่นะครับสวยงามนะครับ32คู่ก็จัดเลยนะครับเนาะเราก็จัด32คู่นี่แหละ นะครับ31 32 33ประมาณนี้เอาแยกออกมาเลยนะครับ32คู่แยกออกมานะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับ30นะครับ2คู่เนาะ นะครับตัวนี้32คู่นะครับ32คู่นะครับ ใน step นี้นะครับเท้านะครับเนาะใน step ต่อไปในเฮาเอาแต้มสูตรที่3มาจับนะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเราก็เอาแต้มสูตรที่3มาจับครับ ไปดูแต้มสูตรที่3สักหน่อยนะครับ แต้มสูตรที่3นี่ก็นะครับคุมบนล่างได้ดีนะครับ นี่ครับสูตรที่3ก็คุมบนล่างนะครับ ก็มีสะดุดอยู่บ้างนะครับก็คุมบนล่างนะครับคุมบนล่างนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับ นะเฮากะนะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ไปที่แต้ม6 8 8เข้าแต้ม6เนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะการประมวลผลนะครับใช้ นะครับหลักพันกับหลักร้อยนะครับบวก4คงที่นะ บวก4คงที่มันก็จะได้นะครับ มันก็จะได้1บวก4ก็จะได้5แต่สูตรนี้มันเรียงแต้มนะครับ5 6 7 8 9 0 1 2นะครับ กับได้5 6 7 8 9 0 1 2เนาะสูตรที่3นะครับ 5 6 7 8 9 0 1 2นะครับ ก็จะมี06ก็จะเข้าแต้ม6นะครับ06ก็จะเข้าแต้ม6แต้ม6นะครับแต้ม7นะครับ แต้ม8แต้ม0แต้ม4ไม่มีนะครับ15แต้ม6นะครับ แต้ม7นะครับแล้วก็แต้ม8แต้ม9แต้ม1นะครับ แต้ม6แต้ม8แต้ม9แต้ม0แล้วก็แต้ม1แต้ม8แต้ม0แต้ม1แต้ม2แล้วก็แต้ม9แต้ม1แต้ม2แต้ม4ไม่มีมีแต้ม6มีแต้ม0แต้ม2แต้ม4ไม่มี มีแต้ม7แต้ม1แต้ม4ไม่มี มีแต้ม6แล้วก็มีแต้ม8นี่นะครับเนาะ ก็จะตัดไปเพียง1คู่ นะครับ1คู่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่มีนะมี1ไม่มีไม่มีไม่มีมี2มี3ตัดไปเพียง3คู่เท่านั้นนะครับ13 68แล้วก็77แล้วก็86นะครับตัวที่ตัดมี4คู่นะครับ1 2 3 4ตัดไป4คู่เหลือ28นะครับ เหลือ28คู่ นะครับเดี๋ยวเราจะแต้มสีนะครับ28คู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร ส่วนมากนะครับแต่ก่อนมันเป็นเลขล่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันมาบนนะครับ แต่มันก็มาทุกงวดนะครับสูตรนี้ มาทุกงวดนะครับ ไม่บนก็ล่างนะครับ นี่นะครับสูตรของเขาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับเนาะการเดินของตัวเลขนะครับ มาล่างไอ้มาล่างมาล่างมาล่างบนล่างมาล่างบนล่างบนล่างมาล่างบนล่างบนล่าง มาบนบนล่างบนล่างมาบนมาบนมาบน นะครับในงวดล่าสุดนี้มาบนในงวดนี้นะครับในงวดตัวนี้นะครับจับมาเรียบร้อยนะครับได้ไปที่28คู่28คู่นะครับในชุดนี้เอานะครับเนาะโชคดีคือเก่านะครับเพื่อนๆเนาะโอ้โห ในงวดนี้เต็มมากๆเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มเลยในงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้อาจจะเป็นสำนีเนาะในคลิปต่อไปเดี๋ยวจะเอาเลขเด่นมาจับนะครับเลขเด่นของเรานี่ก็สุดยอดเด่นมากๆนะครับมาเด็ดเลยนะครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนไปเลยในคลิปต่อไปจังมาจับตัวเด่นเนาะนะครับเอาลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ